โอ้ สวัสดีจ้าพี่น้อง มือขาสูงแล้วสิไปไสน้อ
อุตส่าห์อุตส่าห์ว่ามื้อนี้บ่ได้เฮ็ดงาน
บ่ได้เฮ็ดงานว่าสิตัดข้าวว่าสิพักติ
ว่าสิพักฝนตกเทปูนบ่ได้
แย่เลามาเสียบ่ได้พักซ้ำพี่น้อง
บาดนี้พี่สาว พี่สาวน้องน้องอาวบ่ฮึเอ้ยน้องน้อง เป็นน้องชายของอันย่า
เสียมื้อคืน
เลยเพิ่นเลยมีศักดิ์เป็นน้าน้องสาวมีเลยเป็นศักดิ์แต่ว่าเพิ่นเกิดก่อนพ่อน้องบี
อืม ก็เลย เป็นในนาม
เล่าเล่าเล่าบ่ได้นั่นเด้เราเป็นความดันบ่ขึ้นซื่อเด้ คนแห่งบ่ฮู้ซื่อว่าเป็นวูบ
อันนี้รู้ญ้อนหยังเพิ่นประกาศติ
เพราะอันผู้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 อันนี่ฮู้ย้อนเพิ่นประกาศเมียบ่ได้มาบอก
เพราะว่าอั่น
เมียเห็นแต่หลานเอาลงว่าอั่น
เห็นเอาลงมันเฮ็ดหากันบ่ได้มันบ่ได้เป็นหมู่ในเฟซ
อันนี้อยู่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดพุ่นเอาออกมาเมื่อคืนหกทุ่มบ่
เห็นแต่ภาพเลยมาถามไอ้ไก่ ไอ้ไก่ว่า
ก็บ่ฮู้
อั่นเพิ่นเฮ็ดบอกอีโออยู่จักสิแม่นจั่งใดว่าซั้น
ก็บ่ทันได้รู้ว่าซั่นเลยเข้าไปซะมื้อเช้าเข้าไปเบิ่ง
แล้วเลยเข้าไปเบิ่งแม่นอีหลี
เพิ่นเอาศพมาแล้วแต่เมื่อคืนนี่ว่าซั่น
เอาศพมาฮอดแล้วว่าซั้น พ่อก็เลยสิได้เข้าไปเลยบ่ได้หยุด
เลยบ่ได้หยุดจ้ะ <laughs> ฝนก็ยังตกแต่จักเดี๋ยวไป
นั่นเด้หมวก
ป่ามื้อใดบ่ทันได้รู้
โอ้ย ไปกับอี อิหยังเกาะ
ไปกับอีเขียวน้อย
อีเขียวคู่ใจขาดปานใดก็ไปได้
คู่ใจ
เอาจอดร่มแหน่ล่ะดากเปียกเดะ คันบ่เอาคันซุมนี้ไป
คันนั้นถ้านั้นไปบ่ได้คันนั้นยางระเบิด
ยางแตก พู้นล่ะมีเงินแฮ่งสิเปลี่ยน
ยางนอก
เพราะว่าเราแต่เปลี่ยนสองคันนี้ <laughs> เปลี่ยนทั้งนอกทั้งในสองคันเลย
แต่ว่าได้เอาคันใหญ่นี่มาขี่
นะ
บ่เปียก
เปียกนั่นแหล้ว เสื้อกันฝนก็บ่มี
เฮ็ดหยังเบิดเนี่ยเบิดโตก็บ่มี
อ่ะอย่าตีกันเด้ออย่าตีกันเด้อ
ว่าไป
อ่ะอย่าตีกัน
อืมเงินใบเดียวนี่หลานบ่มีอั่นนั่นแม่อยากหลานไปโรงเรียนบ่มีหยังเงิน
นี่ร้อยเดียวนี่
บ่เป็นหยัง
อืมนี่อยู่ร้อยเดียว
เนาะอะไรเงินบัดอื่นบ่มีเงินไปให้หลานไปโรงเรียนเอามา
เอาอีหยัง
เอา
เอาเงินข่อยนั่น
เงินลูกเด้นั่นอันนี้ของอันว่าจงไว้ให้หลานไปโรงเรียน
เออ นึกว่าสิเอาร้อยนั่นข่อยก็เอาให้ไปร้อยนั่น
บ่ว่าเอาขึ้นไปให้เขา
บ่ต้องใช้ดอก พวกบ่มีเวียก
โอ
หาบ่เป็น
้
เอาเจ้าของมาใส่เงินเขาดิ
หาบ่เป็นบ่ใช้หยัง
มีละมีรอยเดียวรออยู่นี่
เจ้าของเอาเงินเขาเลย อยากหยังกูเคยสิบ่ได้กิน นี่แหละอีไม้มันว่า บ่ได้กินดอกแม่เอ้ยแม่ว่าซั่น
หาเงินบ่เป็นบ่ต้องใช้
หาเงินบ่เป็นบ่ต้องใช้แล้วว่า
บ่ใส่ก็บ่ใส่ถอนตัวขอแต่ว่าหลานเจ้าพี่ไปโรงเรียน เอาเอาหอยไว้ ยาข่อยอยู่หั่น
เป๋ายาบ่
กระเป๋ายา
อืม
บ่แม่นกระเป๋าเงินกระเป๋ายา
ยาพี่น้องว่ามันกระเป๋าหยังกระเป๋ายากับยาหมองยาหอม ทานอก ก็พอได้ดม
เมื่อวานก็
นอนหลายมันสินอก
เมื่อวานก็เกียบนอก
คนขี้ข้านนอนหลายมันสินอก
เมื่อวานก็เกียบนอก แล่นอาบน้ำโผล่ออก
สิตายแล้วมื้อวานนี่ฮ้อนคักหลาย
มันเอาเทิงเอาฝนนั่นล่ะแต่ว่ามันบ่ตกเมื่อวาน
เขาเมียตาหน้า เขาเมียตาพี่แล้วเมียตาหน้าพี่แล้วบานเมียฮอดพุ่นโอ้ยบีแม่คือสิ เป็นจังซี่โพน้ำห้อยได้สองสามขันมีแห้งบาดนี่ อันบ่โพน้ำก็สิบ่มีแห้งเว้ย เหนียวโตเหนียวตน มันเอาเอาอีหลีเมื่อวานนี่ บ่แดดแต่ว่าเอา
แต่แท้มันฝนสิตก
อืมฝนใหญ่มาซ่าเมื่อคืนนี่ ตั้งแต่สามทุ่มพุ่นเนาะ ตก
โอ้แห้งคักเด้ หัวแรกนั่นจนจนสะเดิดเอา ตกแห้งคัก
แห้งตัว อันเพราะว่าเมืองเมืองเมืองอันอันหลานนั่นเอาไว้ตอกนั่น ว่าอันเอาแม่ออกมาตั้งแต่หกทุ่มพุ่นตายแต่สามทุ่มพุ่น
เอามาฮอดบ้านพอดี
มาหอดบ้านหกทุ่ม
เพราะมันอยู่ในร้อยเอ็ดพู้นเนาะ
มันอยู่ร้อยเอ็ดเนาะพี่น้องมันอยู่จังหวัดเขาส่งต่อจังหวัด เราเป็นวูบแล้วเขาเลยทางทอเล่าส่งต่อ
ซั้นก็สิ
จากอำเภอศรีหอดจังหวัดร้อยเอ็ดพุ่นแล้ว
บ่มีแนวรักษาคันบ่อันนี้แม่นบ่ล่ะก็เลยต้องตามขั้นตอนเพิ่นก็บ่ยังซ้ำ
ไม่กิน
บอกเขาบ่ไป
เดี๋ยวข้อยไปให้
เดี๋ยวสิเป็นปากเป็นเสียงกันอีก อีบีไปโลด
พ่อบอก
พอมึงบอก
บ่ยาก
อืม
คันคำสั่งออก
กูกูหลาบแล้ว
อันนี้เด้หมวกคือบ่ใส่
กูหลาบแล้วกูจื้อแล้วนะกูบ่ขอ
นั่นหมวกแม่ไหม
กูบ่ขอนะเราสิ แต่เราด่ากูกูบ่มีคำสิปากอยู่
ต้องคือข้อยคำสั่งออกจากเขาเท่านั้นแฮ่งไปเอา
ก็เท่านั้นแหละเนาะ
อืมเพราะว่าเขาผู้เฮ็ดเด้
นี่เดี๋ยวบ่คำสั่งออกจากเล่าก็บ่ไปจ้อย้
ไปแล วกับอีเขียวบัดนี้ อืมเพิ่นมีเราผู้เดียวขี่ได้
<laughs>
<laughs> รถคันนี้บ่ไปก็บ่ได้พี่น้อง
อย่าอยู่คำเด้อประเทศฝนตกแห้ง
บ่ไปก็บ่ได้บ๊ายบายแล้วก็มา
บ่ไปก็บ่ได้พี่น้องโอ้ยมังหันก็เป็นพ่อใหญ่
เป็นอันนี้กัน
บ้านนี้ก็มาพี่น้องเป็นมาตายมาตายแต่ยามปะนวนบ่มีเงินมีคำพี่น้องเอ้ย
ย่ามหมด
คือว่าล่ะความตายแขนข้อทุกบาทยางเนาะ บ่ฮู้จักว่าสิไปมือใดฮู้จักแต่มือเกิดมือตายบ่ฮู้จัก อันนี้ทิมบ่ได้อีหลีเด้อพี่น้อง เพราะว่าลูกหลานเพิ่น ลูกหลานทั้งยา
ฟังทั้งพ่อ
ฟังทั้งพอ
ว่าหันฟังทั้งเฮา
ว่าหันฟังทั้งปะนวลพ่อใหญ่พ่อใหญ่เฒ่า บาดนี้อันนี้ เรามีศักดิ์เป็นน้อง
อันนี้ก็แม่สิว่าได้ไปให้พ่อเขาไปเมืองซะก่อน
ให้เราเข้าไปซะก่อน
ไปเตรียมอิหยังซอยเพิ่น
เทิงฝนมันตก
ยามนั้นแม่เลาแฮ่งสิได้เข้าไปใหม่
มื้อแลงก็สิได้ไปสวดอันนั้นคือได้พูดเมืองก่อนถ้าได้ไปสวดอภิธรรมพิธรรมน้ำเพิ่นถ้าเพิ่นเอาไว้บ่โดน
เพราะว่าเพิ่นฮ้องแต่เอาออกมาฮอดเนาะ
เพิ่นห้องเอามาเมื่อคืนนี่เพิ่นประกาศแล้วมื้อเช้านี่
พ่อก็ฮ้องแต่รู้ ทางในบ้านก็ฮ้องแต่รู้
ฝนมันก็ตกแข้งเลยบ่มีผู้ใดฮู้จักอีหยัง หลานอยู่ร้อยเอ็ดมันนำแม่มันน่ะหลานมันโทรมาอยู่แต่ว่า ก็บ่ฮู้จักดอก
คันเฮาเฮ็ด
มันฝนตก
มันเฮ็ดไปหากันมันนั่นอยู่ในเฟซมันเบิ่งแต่นี่ได้มันบ่ได้เป็นหมู่กันมันโทรถามกันบ่ได้มันบ่มีเบอร์บัดนี้ เห็นแต่เอาลง
เห็นตามันเอาลง
เออก็เลยเอาแม่นอิหยังจั่งใดแท้หั้นเด้
หลานอีนี่ก็แม่นพ่อใหญ่ใดได้ไปเลี้ยงมันแต่น้อยๆนั่น ป้อนเขาถ้าพ่อใหญ่ใดบ่ป้อนเขาคือบ่กินเลยได้อีนกนี่
แต่ แล้วของแม่นเลาติด
อืม ไปเฮ็ดให้เฮ็ดหยังพ่อใหญ่เพิ่นเอาไปอยู่อยู่นำ แต่ก็จังว่า มันติด มันมันติดเหล้าแต่กี้มันน้อยๆ ถ้าเราบ่ป้อนเขามันบ่กินเลยจะวันผู้น้อยเป็นหยัง บัดเดี๋ยวนี้มึงแน่ แต่ว่าแม่อันบ่น้อยเด้พี่น้อง แม่ผู้ตายนี่บ่น้อยเด้เราใหญ่อ้วน
อ้วน
คือยานี่ล่ะ เฮาแห่งมีศักดิ์เป็นป้าข้าเจ้าข้าเจ้ามีศักดิ์เป็นเนาะเป็นหน้า
ย่า ย่าจาก จากอ้วนอ้วนบาดมือใกล้ใกล้สิตายแล้วผันมาจ่อยคักเนาะย่าเนาะลงคักลงแหน่
แม่ ก็เป็น
ทอบเขานึกว่าแม่นอิหยังก็โลดจากผู้ใหญ่ๆอ้วนอ้วนย่า
เฮียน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 หลังนี่มีแต่ผู้อ้วนเบิด
แม่แม่ของพ่อเนี่ย อ้วนหมด หลายคนสิว่าน้องบีอ้วนได้ไผนี่ล่ะ
อ้วนได้ไผอ้วนได้ทั้งยาพี่น้อง
พวกอาพวกหยังก็อ้วนหมด จากว่าไอ้ไก่เลาเข้าไปเบิ่งแล้วเลาก็เลยออกมา
จักสิว่าจั่งใดแต่ว่าน้องเขาไปแต่เช้าพู้นเขาเอาเราก็เอาเขามา
เพราะว่าเราบ่ทันได้รู้ว่าแม่นแท้หรือแม่นจั่งใด
บ่ทันได้รู้ว่าแม่นแท้คือบ่แท้เห็นแต่หลานมันเอาลง
ก็เลยเข้าไปเบิ่ง
ว่าเอาแม่มาหกฮอดบ้านหกทุ่ม
ฝนมันผันกะมะตก คันบ่ตกเลาก็สิไปแต่มื้อคืนนั่นล่ะ
อืมก็สิไปแต่มื้อคืนล่ะผู้ใดก็ได้
อันนี้ฝนมันตก ฮ้องแต่ ฮ้องแต่อันนี้ก็ยังรินๆอยู่นี่เสียงฝน เสียงฝนยังอันนี้อยู่
ก็บ่คิดว่าเลาสิไปเดะเลาก็ดีดีเลานั่งหยิบผ้าหยิบแพรเลาดีดีอยู่เลาเย็บผ้าเนาะเลาเย็บผ้าอยู่กับบ้านนายพี่น้องเอ้ยเดือนเดียว ไปสองคนอีกล่ะจักมื้อใดสิฮอดคิวผู้เว้าอยู่แวบแวบอยู่นี่คือได้บุ
ตื่นเช้าขึ้น ตื่นเช้าขึ้นเห็นหน้ากันจั่งว่ายัง
เห็นหน้าจังว่ายังฮักกันไว้แพงกันไว้เด้อพี่น้องเด้อ
บ่แหล้วบ่ฮักเดะซังโลด
ความตายมันแขวนคอทุกบาทย่างนี่แหล้วเพิ่นอยู่ดีๆเห็นบ่นี่
<laughs> บ่ฮัก
นั่งหยิบผ้าหยิบแพรอยู่ดีๆก็มาไปนี่
บ่ฮักผู้ใดแหล้ว
ส่งโรงบาลเสเสก็เลยว่าถ้าบ่ทางพอก็เอาไปบ่ได้
มัน
บ่มีทางสิ
เอาง่ายง่ายมันสิ้นสุด
รักษา
<coughs> สิ้นสุดการรักษาคือคันทางมันมีโอกาส
ถ้าซั้นก็ได้เอามาบ้าน
แต่ว่าหลายหลายคนคันถ้ามัน
แต่ว่าเลาไปอยู่พู้นเลาก็ได้สามมื้อสี่มื้ออยู่ดอก
มันบ่ฮอดมื้อก็ก็รอดแม่นบ่ล่ะ
ก็ ก็รอด
อันนี้มันฮอดมื้อแล้วนำ ต่อให้รักษาแบบหม้องใดที่ว่าสิ้นสุดปานใดก็คือเก่า
คือเก่า
ฮอดมื้อก็ไปคือเก่า
เห็นบ่ยาย
ยายก็แฮ่งแฮ่งสิบ่ว่าเลาสิบ่หมดตั่วนั้นแม่ใหญ่
ไปทุกหม้องทุกบ่อน แฮ่งว่ากำลังหัดย่างซ้ำเนาะ
พาย่างกุจูกะจายามมื้อเช้าน้องบีโซมขึ้นย่างกับแม่พากันเอาลุ
พาย่าง จากคนที่ย่างบ่ได้ลุกขึ้นมาหัดย่างได้ก็ว่าแม่นสิเซา
คือจั่ง หลอกตาเราเนี่ย
อันนี้เพิ่นก็บ่ได้ว่าสิได้กินหวานกินยาคักปานนั้น
ไปไปก่อนพี่น้อง สำหรับคลิปนี้อาจจะเสียมาช้าแหน่จักหน่อยขออภัยเพราะว่าเน็ตตัด
เน็ตถูกตัดแล้ว
เน็ตตัดไปแล้วจักสิมื้อใด พ
จักี่สิ
น้องเห็นนี่
ลงงานได้ส่ำใดล่ะ
จักสิมื้อใดแฮ่งสิได้ลงตอนนี้ที่น้องบีถ่ายอยู่นี่มื้อนี้เป็นมื้อวันพุธที่สิบหก <laughs> ถ้าพี่น้องเห็น
คันคันปานวลถูกเลขก็สิได้ไปจ่ายค่าเน็ต
เออ เน็ตไปแล้ว
ก็สิได้ลงให้เมืองถ้าบ่ถูกเลขก็บ่เห็นหน้ากันเด้อพี่น้อง
ฝากกดไลค์กดแชร์
<laughs> บ่มีเงินไปจ่ายค่าเน็ต
กดกระดิ่งกดติดตามนำพี่น้อง
โอ๊ยมันอยากหัว
รอติดตามคลิปต่อไปมื้อนี้ไปก่อน
บ๊ายบาย
สวัสดีจ้า
<laughs>